<coughs> พี่สีตำบะโอกะ
เจ้า
อืมเหมาะขนาดนะ ปีตำบะโอต้นใหญ่เปียใส่ เนี่ยวะพริกแห้งกับพริกพริกแดง
พริกพริกแต้ดิบกะ
พริกแดงดิบกะ
อุ้ย
บ้านน้องจะหายใส่พริกแห้งนะ
พริกแห้งมันมันบ่หอมนะ
ฮะ
มันบ่หอม
พริกแห้งมันหอมต้องใส่พริกแดงดิบอย่าง
เจ้า พริกแต้ดิบ
อืมเนี่ย เหมาะขนาดตำบะโอเจ้า จะไปใส่จะไข่เดี๋ยวมั้ย
ใส่ใส่มะเขือ
บะเขือนี่ต้องเป็นบะเขือแจ้ว่าบะเขือบะได้
แต่แต่บนใส่มะเขือแจ้กะ
คือมันหึนเนี่ยเนาะ
ทำเดียวบ้านทำหมอเคยมี
อืมค่อยมี
ใส่น้ำปูฮะ
อืม อืมนี่ก็ไข่เลยเนาะ ที่จริงจะไข่อะเปิ้นเอาไว้ดับคาวเนี่ยครับเนี่ย
มันหอม
อืม อ๋อให้มันหอม ดำๆนี่น้ำปูนะเจ้า สูตร พี่ศรีอุไร ตำบะโอ บางคนต้องกลับ อันนี้มีตูน
กับตูน กับปลาแค
ผักแขปูลิง มักมักเผ็ดก็เผ็ดเนาะ กะปิกะปิอย่างพี่ใส่เหรอใส่ให้หน่อยกะ
ใส่หน่อย
อืม
ไปน้ำห้า
เพิ่มมันหอมกะปิอ่ะ
หอมห้าหอมกะปิ
โบหวานก็นึกว่าโบนี่ กำปอ
หอมปอ
จริงๆถ้าเอาโบหวานมันต้องใส่น้ำตาลเนาะต้องเติม น้องเห็นถ้าแล้วปีสาวน้องอยู่เจียงไฮ้อะพี่สี แค่ต่ำแค่บีบมะนาวใส่หน่อยแสดงว่าโบนั้นมันเป็นโบหวานนะ
หมูหวานมันอย่างเอียกะมาปอส้มไหมกะ
บะปอส้มกับบีบมะนาวเปาะเอาอย่าง
มะนาวใส่ บางคนเปิ้นมักส้มไง
อ๋อบะเขือที่เปิ้นใจบะเขือแจ้เองเหรอ
ก็แจ้แต่แต่เปิ้นนะ
อืม กับผักแข กับตูน เพื่อกับอย่างไรปีกระถินได้เหรอ
ได้ ได้ไปเก็บสักกำ
ผักกระถิน
อ๋อ
เออไม่ได้บอกยายให้ทำจอดรถไรครับเป็นอย่างก้า
ยายมีปุ๊บบ้านเหนือปุ๊บ
เปิด เปิดหัวให้ก่อนจอดรถ
เป็น บ้านประลอง
ปีนี่ก็บอกตำโอมาเนอะมาเนอะ
ไปไปบ้านป้ารองก็ มาค่ะ วันนั้นมาโอแก่น พี่น้องมาซื้อว่าโบหวานโบหวานมาหาว่าส้มบอกก็มาส้มหรอก
บางตี้ปี่เปิ้นใส่แบบอย่างก็ น้ำตาลแล้วก็เปิ้นใส่กุ้งที่มันใจของเมืองนะมันเนาะ
ใช่
บ่แบบเมืองเมืองเนาะถ้าอีต่ำแบบเมืองเมืองเนาะ
อืม อืม
เนี่ยสมาร์ท หืมเมืองอะไรนะ หน้ามันต้องดำๆอันนี้เมืองแต่
นี่เมืองแต่ มาใส่กุ้ง ถ้าเป็นเขาไปสั่งตามร้านเพิ่นใส่กุ้งหรอก
บ่เมืองแต่อืม กับข้าวนึ่ง บ่โอมันออกหน้านี่นะเดียวกว่า
เจ้า น่ากลัวสลัดนะ
ปี่ ตำบะโอเนี่ยเป็นใส่จักไข่แล้วตำตำบะตื่นเนี่ยมันใส่
มาตื่นเพื่อใส่เลย ตำมาตื่นมาใส่
มาใส่
เจ้า
เฉพาะบะโอ
มาโอ
แต่ภาคอื่นเพิ่นบ่ใส่เนาะจักไข่เนาะ
นั่น
อีสานเพิ่นใส่บ่บ่ใส่เนาะ
เพราะว่าห้ามใส่กะ
คือใส่จักไข่เนี่ย จักไข่หรือจักไข่เนี่ยใส่ให้มันหอม อืม
มันเป็นสมุนไพรแล้วมันหอมอ่ะ
อืม มันดับกลิ่นแล้วเนาะ
ก็ เอามาคลุกแล้วมันหอม
กำเด้ออ่ะ ประหลาดอย่างอะ
เจ้าซอยพุ่นนะ พุ่นถึงแม่กะพุ่น
อืมอ๋อรักเส้นไหนอ่ะ
เจ้าเส้นตีข้างปั๊มพุ่นนะ
อืม
หัวขัวน่ะ
นี่ซื้อบะโอมาว่าหมาโอบ้านเขานี่
โอ้พี่น้องซื้อมา
อืม
ตอนแรกว่าเป็นโบหวาน
อืม
มันก็หวานเหรอ มันหวานนี่เอาหวานแป๊ดเลย
ต้องกำปอเนาะ
นี่ก็ยังหวานอยู่ค่ะว่า
เจ้า
พี่น้องมาหาว่าส้ม
ฝากมาตัวนะเจ้ากำปอภาษาคำเมืองแปลเป็นไทยว่าบันหยัง กำปอ